พี่น้องขึ้นอีกตัวหนึงครับ จุฬา130เซนครับ เหลืองแดงน้ำเงินครับ รอยเส้นดังอยู่คนนะไปชมกันนะครับสีขึ้นบ่ นั่นแหละครับเถียงกันแล้วครับ ลายธงชาติ104เซนครับ น้องเหลืองฟ้า130เซนครับผม ลมแห้งครับ มาชมว่าสิสอดแจงบ่ ลายธงชาติเงียบแล้ว ลายธงชาติครับ สู้ตอนนั้นบ่ได้ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ปล่อยไปสองตัว สอดแจ้งสองตัวเลยครับนี่อ่ะ เจ้าเหลืองนะครับแล้วก็ จุฬาลายธงชาตินะครับผมนี่100เซน วันนี้ สีเหลืองแดงน้ำเงินนะครับสอดแจ้งสนูน่าจะขาดแล้ว ลั่นครับเมื่อคืนนะครับผม สอดแจ้งคืนแรกครับ สายดีครับ ย่อนใส่กันอยู่นี่ละเมื่อคืน ปกติน้อยท่านได้ขาดครับสนู ลั่นอยู่เมื่อคืนเฮือน หมอนี่ลั่นแห้งกว่าหมู่สนูวายครับขาด น่าจะขาดไม่ขาดก็หย่อนครับ โอ้ สอดแจ้งครับผม คืนแรกทั้งสองตัวเลยครับวาวไม้ครับ นี่ลายธงชาติครับ นี่ครับสองตัวสอดแจ้ง เดี๋ยวครับไปเอาลงกันครับ แล้วไปเอาลายธงชาตินี่ลงกัน นี่หน่อยนี่ ลายธงชาติครับผมสนูท่านได้ขาด อันนี้เจ้าเหลือง เหลืองแดงน้ำเงินนะครับสนูเรียบร้อยครับ <laughs> แต่ว่าก็สอดแจ้งให้กันครับ สายดีครับสายสวยทั้งสองตัวเลย ขึ้นล่มนรกนะครับล่มแห้งครับหลอดทั้งสองตัวเลย ขึ้นดีครับ ไปเอาบักไล่ธงชาติลงก่อนครับผม เรียบร้อยครับลายธงชาติ สอดแจ้งหนึ่งคืนแล้วครับผม สนูท่านได้ขาดครับ สนูย่อนเลยซิ นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บบักเลืองกัน ครับ สนูขาดน่าจะขาดว่าสันกะย่อนครับ สนูขาดอะไรครับ น่าจะขาดครับเดี๋ยวเอาลงแล้วมาเบิ่งกัน บ่ขาดครับพี่น้อง แต่สนูเป็นขุยนะครับ เป็นขุยนี่ สนูไม่ขาดครับลั่นทั้งคืนเลย สนูหวายครับผม สวยงามมากครับว่าวตัวนี้ โอเคครับสอดแจ้งทั้ง ลายธงชาติแล้วก็ตัวนี้ครับเหลืองแดงน้ำเงินครับ ขึ้นดีทั้งสองตัวครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไปส่งลูกไปโรงเรียนกันพี่น้อง ต้องเก็บแต่เช้าครับ สวัสดีครับ